หลังบ้านดูข้างหน้าด้วย อยู่บ่ครับ อ้าว อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ กลางหน้าผากเลย กลางกระบาลเลย แต้มแรกมาแล้วครับ อยู่ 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 <laughs> มาแล้วครับ ใส่งามๆ ใส่งามๆ ครับ ว่าน่า <laughs> หนึ่งแต้มครับ กลางหน้าผากเลย โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ใส่สวยๆ ครับ เข้ากลางกระบาล โอ้ม พูดนะ <laughs> หนึ่งแต้มมาแล้วครับ โอ้ม ก็จะขึ้นกับคูรูขึ้นมาโลด พอใส่แขนนี่แหละครับ แขนบ่าวกาฬสินธุ์นี่แหละ <laughs> บ่แม่นแขนเด็กน้อยเด้ <laughs> โอ้ย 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 อุ้ย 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 อยู่บ่ อยู่บ่ครับ ความสุยน่ะ โอ้ย สุยปลายหัว โอ้ย ฟ้าวโพด ครับผม หลังจากบ่าวกาฬสินธุ์ไปยิงปลามา ทางปลา เรามาตกปลาแถวบ้านบ่าวกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ก็เลยแวะมาเล่นกับเราเบิ่ง มาเบิ่งว่าเราสิได้ปลาหลายบ่ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ กำลังถึงครับ
อุลตร้าแมน
ทางเข้าบ่อ ทางเข้าบ่อ
เต่าบุญจริงชอบกินไข่เต่า แม่บอก
ปลาเราสิได้ไปได้บ่ละบาดนี้
ไปไม่ได้
ไปได้ไหม
ไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอ้เออยาเยอะจังเลยเขายังไม่มา
ลูกสาวมานำครับ
ตัดอีกเหรออย่า
มันก้าว สวัสดีค่ะยัง
ใคร
สวัสดีค่ะ FC ก่อน
ใคร
FC ไง FC พ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรบ้าง
โอ้เยอะ <laughs> สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะเร็ว
อาจิกา แม่อยู่ข้างหลัง มองไม่เห็นเลย
ผมเดี๋ยวมาหอดแล้วครับ ป้า เราว่า
ลืมแม่ตา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีจ้า
ไปเบิ้งปลากันครับ โอ้ย น้ำก็บ่หลายแล้วครับน้ำก็พอมี เบิ่งผลงาน ปลา โอ้โห คุณน่ะ โอ้ ใหญ่อยู่ครับคุณน่ะ นวลจันทร์ ตะเพียนกับขาวสอยครับ โอ้หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ <laughs> บ่อกับบ่อบ่ใหญ่หรอกครับบ่อเขาเจ้าสูบน้ำ ทำการเกษตร นี่น้ำมันก็เลยเหลือหน่อยปลามันก็เลยขอน ใส่หดกุ้งตัวนี้ มาลุ้นกันครับ ว่าจะกินอีกบ่ เอาดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
พ่อ สู้ๆนะ
ดึงแล้วครับดึงแล้ว หนุ่มดู เอา เอออัดคอยเด้อ
มีบ่เนาะ
อยู่วะอยู่วะ อ้าวอยู่ครับอยู่ครับอยู่ อ้าวลุ้นกัน ป่ายังเอา อ้าวอยู่ ลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกัน ป่ายังเอา
แม่ครับมีเป็ดที่ตก
อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ ปลากระบอกครับ
โอ้
โอ้ฝีมือครับฝีมือฝีมือ
ใส่
โอ้ใส่สวย
บ่แม่นกระบอก
ๆเนี่ย
นวลจันทร์
อ๋อนวลจันทร์น้อย เอ้ยใส่กำลัง ใส่แว่นใส่แว่นครับใส่แว่นใส่นี่ ใส่แว่นครับพี่น้อง นวลจันทร์ใส่นี่โอ้ใส่สวย
นวลจันทร์น้อย
ก็ เป็น เรื่องปกติครับ บ่อธรรมชาติ ได้แน่ บ่ได้แน่มันก็มีบางที่ครับ แต่นี่ก็ถือว่ามันอยู่
โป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  ตีตีจูจูจู เดเดเด เดเดเด
ให้แม่เป่าด้วยนะ
เดเดเด ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหรอก นิ้วจะปีน ทำไมเพราะอะไร มันจะตกนา มันสุกจริงๆ ไม่เห็นจะมี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้หนูหนู นี่นานานา โอ้โนโนนี่ ไม่ครับ ข้าเรือผักกาดนะ กากากาแก้รถ ไม่กระลบนะ ขอเรือผักกาดนะ เรามีแค่รถ ตา ตาตาตา เรามีแค่รถนะ เมื่อเกิด
เสื้อใครเนี่ย
ทำมือเปิดนะ
เสื้อใครเนี่ย เสื้อใคร
ไม่รู้อ่ะ
เสื้อใครอ่ะ
พ่อ ดุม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 บลับไปอ่ะไป
แล้วเสื้อใครอ่ะ เสื้อน้า
ครับ
เสื้อน้าใครอ่ะ
หาชื่ออะไร อยู่กินอะไร
ฮะ
อยู่กิน
อยู่กินดี
อยู่กิน
กินผัน
อยู่กินดี
อินดี้ไง
อินดี้ อ๋อน้าคนนั้นไงที่มาบ้านเราวันนั้นอ่ะ
คนไหน เหรอ
ที่พ่อไปแย่ไข่มดแดงอ่ะ
เหรอ
จะมีกระลอดนะ เรื่องแต่
ขอเลือกลุงตู่หน่อย
หืม เห็นไหมพ่อยังลื่นเลยไม่ต้องลงมา
ลงใส่แม่อยู่นะ
ลงไปหรอก
นั่นน่ะนิ้วนิ้วนิ้ว
นั่นเห็นไหมลุงยังล้มเลย
มันเลื่อน
เอามาสรุปผลงานกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้จักตัว
หนูอยากลงไปหาพ่อ
ครับ
มันลงไปไม่ได้มันจะลื่น
ทีมงาน
ผลงานครับ
ผลงาน
ตะเพียนหนึ่งตัว นวลจันทร์สองตัว แล้วก็ปลากระบอกครับผม
ครับผม เป็นบ่อธรรมชาติครับ เพราะว่ามันก็ดีเนาะ ได้นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ย บ่อธรรมชาติ
มาเบิ่งเขาเจ้าตกปลาดิ
ได้บ้างเสียบ้าง